อ่า
ว่าไงคะ
โอเค ไปไป
ชื่อไอโกะเนาะเป็นเจ้าของร้านไอโกะแฟนตาเซียใช่ไหมะ
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้อาจังอยู่ญี่ปุ่นเนาะเออว่าแต่
ค่ะ
มีเด็กเกาะบอกอยู่ข้างหลังเนี่ย
เด็กเกาะบอก
อ่าอ่าทีนี้มีคำถามอยากจะถามไอจังอ่าที่ญี่ปุ่นมียุงป่ะอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยมีป่ะมีเหรออ๋อยุง
มีสิ มีสิคะทำไมจะไม่มีมันก็ต้องมีสิ
ยุง แล้วยุงดุไหม
ดุไหมเหรอ
ใช่
เราเอ๊ะอืมมันเราไม่รู้ว่ามันดุไหมอะรู้แค่ว่าถ้าเราอยู่เฉยๆมันก็เอาปากมาทิ่มแล้วก็ดูดเลือดเราไปอะ
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นเขาเรียกว่าดุไหมอะ
โอ้ถ้าเป็นที่ไทยคือแบบเรานั่ง
ดี
ถ้า
นิด
ครับ
ดุก็ได้
นึงคือ
มาแล้วเห
ได้อย่าไป
มันก็
รอ
มันก็แบบบินมันกัดเราเลยญี่ปุ่นเป็นแบบนั้นปะ
อ๋อ
อ๋อเหรออ๋อไม่ญี่ปุ่นไม่กัด
เรโอมาอาบน้ำเลยโอ้ไม่
ยุงมันจะไม่ค่อยมากัดเราค่ะ
ไม่ได้อาบน้ำมาสามปีเลย
อ๋อ
ก็จะเกาะตามกำแพงแต่ถ้าเกิดเราไปยุ่งกับมันมันก็จะดุโอ้ใช่มันดุดุเพราะเราไปยุ่งกับ
ทักทายเลย
อ๋อ
เขาค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนต่างคนต่างอยู่อย่างนี้เหรอ
ใช่ต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน
อืมอืมแล้ว
<laughs>
ยุงยุงนี่มาจากเกาหลีเปล่าของที่ไทยนี่ยุงมาจากเกาหลีนะ
โอเคครับ
ไปอยู่ตรงไหน
เอออันนี้ไอยุงยุงมาจากน้ำอ่ะมันเกิดมาจากตัวอะไร
รู้จักเปล่า อ๋อไม่อะที่ไทยอะมาจากเกาหลีรู้ไหมทำไม
ทำไมล่ะคะ
ก็ยุงบินชุมเลยอะ
ไปดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอ่ะคำถามสุดท้ายที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ล่ะ
มูนี่อย่าไปได้กับใครนะ
อ่ะอ่ะยุงที่ญี่ปุ่นอ่ะมันเดินหรือมันบิน
ไอก็ไม่ค่อยเห็นมันบินนะคะส่วนมากจะเดินมากกว่าแต่แต่มันก็มีปีกนะ
ฮะ
ตัวมันจะใหญ่ๆโต
เอาจริงดิ
ๆใช่ตัวมันใหญ่มากจริงค่ะเพราะว่าที่บ้านของไอใช่ไหมเวลายุงมันมาอย่างเงี้ยมันก็บินนะแต่หลักๆจะไม่ค่อยบินจะชอบเดินมันน่าจะหนาวมั้งคะ
อ้าวจริงดิ
ใช่ไอ้ว่ามันน่าจะหนาวอ่ะเพราะว่าแบบว่าโอ๊ยหนาวเกินไปบินไม่ไหวลมมันแรงเดินดีกว่าจะได้อุ่นๆติดปะ
โอ้โห เฮ้ยความรู้ใหม่
โอ้ my god โอเคผม
เฮ้ยมุกนี้ใช้
อ๋อแต่จริงนะ
ผมมีมุกแปลกๆ
ไม่ได้นะนี่
บ้านไอ้ยุงยุงไม่บินนะ
มาถาม
โอ้
คุณไอโก
อันนี้มันไม่บินจริงๆนะ
ยูจังผมมีคำถามแปลกๆโอเค
พีกอะพีกในพีกอะ
อยู่เดิน
ไอ้ก็ไม่รู้ว่าบ้านคนอื่นเป็นไหมแต่บ้านไอ้ยุงไม่บินนะคะ
เออ
แล้วก็ไอ้ก็แทบไม่เคยตบมันด้วยเพราะว่ามันไม่ค่อยมากัดเราอ่ะ
เอาเป็นว่า อือหือ อ๋อแต่ช็อตมันเลยใช่ไหม
จะดี
ใช่ค่ะ
ไม้ช็อตยุงพิฆาตเปรี้ย
ใช่เอาไม้ช็อต
โอเคได้คำตอบแบบพีคยุงญี่ปุ่นไม่บินเดิน
เดี๋ยวนะ
คุณ YUI CHAN
เธอเรียกไอ้มาสัมภาษณ์ถามแค่เรื่องยุงเนี่ยนะ
ใช่
คุณ YUI CHAN คุณไอโกผมมีคำ
โอ้ ไอเราก็นึกว่าจะถามเกี่ยวกับร้านไอโกะแฟนตาเซียหรือตำแหน่งอะไรหรือเป็นพนักงานใครถามเรื่องยุงเหรอคะ
ก็บอก <laughs> ก็บอกตั้งแต่แรกว่าอย่าคาดหวังอย่าได้ไม่ผิดหวัง
โอ้โหถ้าถามเรื่องอาหารการกินจะไม่ว่าสักคำถามเรื่องยุงซึ่งไม่เกี่ยวกับไอซ์เลยอืมอืมอืม
ย่าน่าเนี่ยเนี่ยอีโจเดส